การถ่ายรูปนะครับ มุมมองของนายหน้า
It's driving me wild and I don't know why. I can't contain whatever's burning inside. I gotta find a way to figure it out. I found the answers and there ain't no doubt. You got what I'm looking for.
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ เรากลับมาพบนะครับกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมีหัวข้อนะครับ การถ่ายรูปนะครับ มุมมองของนายหน้านะครับ แล้วก็การตัดเตรียมกัดการจัดเตรียมอุปกรณ์นะครับ แล้วก็การจัดเตรียมบ้านนะครับ เพื่อจะมาถ่ายบ้านหนึ่งหลังให้กับทางลูกค้านะครับ เพื่อทำการตลาดนะครับ การจัดเตรียมบ้านนะครับ ก็คือเราจะต้องเตรียมสภาพบ้านนะครับ ให้อยู่ในสภาพที่เรียบร้อยนะครับ ถ่ายออกมาจะได้สวยๆนะครับ ก็ อาจจะมีกวาดใบไม้นะครับ ใบไม้นี้ผมกวาดไปแล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนเรื่องของอุปกรณ์นะครับ ว่าเราเตรียมอะไรมาบ้างนะครับ ในการถ่ายบ้านหนึ่งหลัง นะครับ <coughs> วันนี้ผมก็เตรียมอุปกรณ์มานะครับ ก็จะมีกล้องนะครับ ดี เอส แอล อาร์ ขาตั้งกล้องอันใหญ่ แล้วก็ ขาตั้งกล้องอันเล็กนะครับ ขาตั้งกล้องเล็กๆ ปกติแล้วผมไม่ได้จะเอาไม่ได้เอามานะครับ วันนี้ผม จะมาถ่ายวิดีโอนะครับ ไปด้วยก็เลยเตรียมมานะครับ โอเค อุปกรณ์ในการถ่ายรูปนะครับ ก็มี กล้อง ดี เอส แอล อาร์ หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็เลนส์ วาย นะครับ ระยะ สิบ สิบแปด นะครับ มี แบตเตอรี่นะครับ สองก้อน แล้วก็ memory นะครับ บ้าน ใหญ่ๆนะครับ บางหลังต้องใช้แบตเตอรี่ประมาณก้อนกว่าๆนะครับ ก็พกไปสองก้อน นะครับ แล้วก็ จะมี รีโมทนะครับ รีโมทลั่นชัตเตอร์นะครับ เพื่อ ตอนกดชัตเตอร์กล้องจะได้ไม่สั่น นะครับ แล้วก็ มีการวัดระดับน้ำ นะครับ เพื่อภาพออกมาตรงนะครับ เสาคานไม่เอียงนะครับ แล้วก็ จะมีขาตั้งกล้องนะครับ อันใหญ่ นะครับ จริงๆบ้านหลังนี้ผมมาครั้งที่สามแล้วนะครับ สองครั้งแรกเนี่ยฝนตกถ่ายถ่าย ถ่ายกลางแจ้งไม่ได้ นะครับ อ่ะ เป็นขาตั้งกล้องอันใหญ่ นะครับ ความยาวเขาเนี่ยมันสองเมตร อ่าแล้วก็ <coughs> ส่วนหัวเนี่ยเป็นหัวเกียร์สามแกนนะครับ ปรับได้ทีละองศาแบบละเอียดเลย นะครับแล้วก็ไวมาก เดี๋ยวผมจะประกอบและติดตั้งให้ดูนะครับ แล้วก็ ส่วน ส่วนในเรื่อง ระยะเวลานะครับในการเลือกการถ่าย บ้านหนึ่งหลังเนี่ยส่วนใหญ่แล้วปกติผมจะเลือกเวลาถ่ายที่ ไม่ให้มันย้อนแสง นะครับ เพราะการถ่ายย้อนแสงเนี่ยหน้าบ้านมันจะมืด แล้วมันจะดึงรายละเอียด ของตัวบ้านเนี่ย ได้น้อยนะครับ บ้านที่ผมถ่ายวันนี้นะครับ พระอาทิตย์จะมาอยู่ฝั่งซ้าย นะครับ จะขึ้นฝั่งซ้ายและลงฝั่งขวา แล้วบ้านหลังนี้นะครับ เขามีจุดเด่นเรื่องมีสวน ส่วนกลางนะครับอยู่ทาง ด้าน ขวาของบ้าน นะครับเท่ากับว่าผมจะต้อง เก็บรายละเอียด ส่วนกลางแล้วบ้านในเฟรมเดียวกันเท่ากับว่า พระอาทิตย์อยู่ฝั่งขวามือของผมผมจะเก็บรายละเอียด ของสวนและพื้นที่หน้าบ้านได้ทั้งหมด นะครับถ้าหากว่าผมมาช่วงเช้า นะครับของบ้านหลังนี้ถ้าผมมอง ถ่ายจากมุมนี้ไปนะครับใช้เลนส์วายถ่ายเนี่ยถ้าว่าเท่ากับว่าผมจะต้องถ่ายย้อนแสงเข้าไปหาพระอาทิตย์ ทำให้รูปออกมาเนี่ยมันดูแล้วอาจจะมืดมืด หรืออาจจะดึงรายละเอียดในส่วนเงาขึ้นมาได้แต่มันก็ไม่ได้สวยเหมือน เราถ่ายตามแสง ที่แสงอยู่ข้างหลังเรา นะครับ การถ่าย รูปของผมเนี่ย ผมอาจจะไม่ได้จัดเวลาสะดวกตอนไหนไปเวลานั้นนะครับผมจะดูดวงอาทิตย์เป็นหลัก แล้วก็ดูทิศของบ้านเป็นหลักนะครับว่าหน้าบ้านข้างบ้านเนี่ยรับแสง ตอนช่วงไหนของบ้านบ้างนะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับ บ้านหลังนี้ มันจะมีมุมหนึ่งที่ผมต้องยืนอยู่ตรงแถวๆต้นไม้ต้นนี้ แล้วหันกล้อง ถ่ายให้เห็นสวนพร้อมบ้านแบบนี้ เท่ากับว่าพระอาทิตย์เนี่ยเขาจะอยู่ฝั่งขวามือของผม มันจะทำ มันจะไม่ย้อนแสง นะครับ ตอนนี้เราก็ติดตั้ง อุปกรณ์กล้องเลนส์แล้วก็ขาตั้งกล้องเซตมุมนะครับในการเพื่อที่เตรียมพร้อมที่จะถ่ายแล้วนะครับ ที่ผมเลือกมุมนี้ในการถ่ายนะครับหน้าบ้านเนี่ย นะครับผมจะเลือกอยู่สองมุมก็คือมุมนี้นะครับให้เห็นหน้าบ้าน นะครับแต่เนื่องจากว่าบ้านหลังนี้มีต้นไม้ใหญ่อยู่หน้าบ้านผมอาจจะ ถ่าย แวดล้อมโดยรวมนะครับให้เห็นความกว้างของถนนแล้วก็ข้างบ้านฝั่ง ฝั่งนู้นนะครับจะเป็นสวนนะครับแล้วก็ผมก็จะไปถ่ายชดเชยให้เห็นสวนพร้อมหน้าบ้านตรงวงเวียน ทางด้านนู้นอีกอีกมุมอีกมุมด้วยนะครับ ส่วนตัวบ้านนะครับ ส่วนตัวบ้านเองเนี่ยผมจะใช้วิธีการถ่ายชดเชยอีกมุมหนึ่งก็คือเราอาจจะไปยืนแถวๆตรง ตรงประตูรั้วนะครับ เพื่อถ่ายนะครับเก็บรายละเอียดของตัวบ้าน แล้วก็การถ่ายหน้าบ้านเนี่ยอาจจะต้องเปิดประตูรั้วหน้าบ้านนะครับซึ่ง การเปิดเนี่ยมันจะทำให้รู้สึกบ้านดูกว้างขึ้น นะครับแล้วก็ ในการถ่ายเข้าไปเนี่ยมันจะทะลุไปถึงสวนข้างในบ้าน นะครับมันเลยทำให้รูปเนี่ยมีการสื่อสารที่ค่อนข้างจะครบถ้วนความกว้างของถนน ข้างๆบ้านติดอะไรบ้างนะครับและยิ่งมีจุดขายเรื่อง เรื่องริมสวน ริมสวนข้างๆบ้านด้วยเนี่ยนะครับเราต้องเก็บรายละเอียดตรงนั้นมาให้ได้นะครับเพื่อให้ คนซื้อนะครับลูกค้าเนี่ย เข้าใจในสิ่งที่เรากำลังถ่ายทอดผ่านทางรูปภาพออกไปนะครับเดี๋ยวไปดูมุม จากในกล้องกันครับ ในมุมต่อมานะครับก็เราจะมาเก็บรายละเอียดในส่วนพื้นที่จอดรถนะครับเนื่องจากว่าบ้านหลังนี้ เป็นบ้านเดี่ยวนะครับไซส์ใหญ่มากนะครับที่จะจอดรถในบ้านได้ถึงสี่คันนะครับในไซส์ รถยุโรปเลยนะครับทีนี้ในมุมนี้เราจะสื่อสารเรื่องอะไรได้บ้างนะครับก็คือว่าเราอาจจะ ตั้งกล้องในมุมนี้นะครับโดยทำกรอบให้กับรูปภาพนะครับกำหนดขอบเขตสื่อสารให้ทางคนซื้อเข้าใจว่า ความกว้างของประตูนะครับมันมีความกว้างเท่าไหร่บ้างนะครับโดยเราใช้กรอบ กรอบรูปภาพของฝั่งขวาเนี่ยให้เห็นประตูรั้วเป็นนิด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 นึงนะครับเพื่อสื่อสารให้กับทางคนซื้อเนี่ยเขารับรู้ว่าเราอยู่ ทางเข้าบ้านเนี่ยมันกว้างประมาณนี้แล้วจุดเชื่อมต่อของที่จอดรถเนี่ยเป็นสนามหญ้านะครับที่ค่อนข้างจะกว้าง นะครับแล้วก็ เดี๋ยวในมุมต่อไปผมจะไปยืน ในรั้วบ้านนะครับก็คือในมุม มุมฝั่งนั้นนะครับเพื่อถ่ายเก็บรายละเอียดของสนามหญ้าทั้งหมดนะครับรวมถึงเก็บรายละเอียดตัวบ้านที่เป็นสิ่งปลูกสร้างนะครับเพราะบ้านหลังนี้เนี่ย ท่านผู้ชมลองสังเกตดีๆว่าบ้านเนี่ยมันจะเป็นสามตอน บ้านมันจะเป็นสามตอนตอนหนึ่งคือ ชั้นหนึ่งชั้นสองเนี่ยนะครับจะมีที่จอดรถตอนที่สองนะครับก็คือ ตรงทางเข้าทางเข้าบ้านหลัก นะครับตอนที่สามก็คือฝั่งนู้นที่มีต้นคล้ายๆต้น เอ่อต้นอะไรอ่ะที่เป็นต้นลูกกลมๆอันนั้นคือตอนที่สามเดี๋ยวผมจะไปยืนตรงนู้นนะครับเพื่อเก็บรายละเอียดของตัวบ้านทั้งหมดเลย นะครับ เดี๋ยวไปดู มุมถ่ายรูปจากที่จอดรถเชื่อมต่อไปถึงสนามหญ้ากันครับ ในมุมนี้นะครับเราก็ จะมาถ่ายนะครับชดเชยในส่วนที่เราถ่ายหน้าบ้านที่ยืนนอกรั้วแล้วเนี่ย แล้วมองไม่เห็นตัวบ้านนะครับเนื่องจากว่ามีต้นไม้ใหญ่ในมุมนี้นะครับเราจะชดเชยเก็บรายละเอียดที่เป็นสิ่งปลูกสร้างนะครับของหน้าบ้านแล้วในมุมนี้มันมีผลพลอยได้ก็คือมันได้เก็บ เอ่อเก็บรายละเอียดของสวนสนามหญ้านะครับซึ่งตรงสนามหญ้าตรงนี้ผมลองตั้งกล้องดูแล้วเนี่ยมีเศษใบไม้สีเหลืองๆตั้งอยู่เนี่ยดูแล้ว ความเขียวความสดชื่น มันดูแล้วไม่ค่อยสะใจผมเท่าไหร่ผมเลยอาจจะต้อง เคลียร์ใบไม้ออกนะครับที่เป็นใบไม้สีเหลืองนะครับ มุมนี้ก็จะได้
A few moments later.
โอ้เป็นไงบ้างครับการเคลียร์ ตอนนี้ก็ดูดีกว่าเดิม ขึ้นมาตั้งเยอะนะครับเดี๋ยวส่วนที่เหลือเล็กๆน้อยๆเนี่ยเราใช้โปรแกรม Photoshop นะครับ ในการเก็บรายละเอียดอีกเล็กๆน้อยๆนะครับเนื่องจากว่ามันเป็นใบไม้นะกวาดแล้วมันไม่ค่อยจะไปนะครับมันจะไปได้แบบกลุ่มก้อนใหญ่ๆ นะครับก็เดี๋ยวไปดู รูป final จากมุมนี้กันครับ มุมนี้นะครับก็จะเป็นมุมเชื่อมต่อนะครับที่ จากเมื่อสักครู่นี้นะครับจะเป็นมุมเชื่อมต่อจาก สวนหน้าบ้านนะครับที่มาข้างหลังบ้าน นะครับซึ่งมุมนี้นะครับก็จะ สื่อสารนะครับ ที่จะเป็นรายละเอียดของ ห้องรับประทานอาหารนะครับประตูฝั่งขวา นะครับส่วนด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นห้องวิสห้อง ห้องนั่งเล่นนะครับของทางครอบครัวเป็นห้องส่วนกลางของทางบ้าน ในบ้านหลังนี้นะครับ แล้วก็อีกมุมหนึ่งก็จะเป็น ส่วนของรางบ้านนะครับพื้นที่ซักล้างอยู่ทางด้านขวาของของเพื่อนๆนะครับทีนี้รายละเอียดของมุมนี้ผมจะต้องทำอะไรบ้างกับมุมนี้นะครับ ถ้าฝั่งขวานะครับก็จะเห็นมีราวตากผ้านะครับแล้วก็ของเล็กๆน้อยๆตรงนี้ถ้าเรามีเวลาพอนะครับ แล้วบ้านไม่มีคนอยู่แบบนี้นะครับเราถ้าเป็นผมผมเอาออก นะครับเพื่อทำจะได้ให้รูปภาพเนี่ยมันดูรู้สึกเรียบร้อย คนดูจะได้เห็นแล้วรู้สึกว่าได้เห็นในสิ่งที่ควรเห็นนะครับซึ่งแน่นอนว่าราวตากผ้าทุกบ้านมันต้องมาอยู่แล้วตรงนั้นเรื่องของเจ้าของใหม่แล้วว่าเขาจะจัดสรรอะไรยังไงแต่ว่า อะไรที่มันเป็นเรื่องที่น่ามองก็ ก็ควรให้เป็นเรื่องที่น่ามองนะครับอะไรที่เอาออกได้ก็เอาออกไป นะครับเดี๋ยวผมก็จะไปจัดการในส่วนตรงนั้นแค่หลบ เอ่อเอาแค่หลบมุมกล้อง เท่านั้นพอถ่ายเสร็จแล้วเอามาไว้ที่เดิมนะครับ ผมก็ได้ย้ายราวตากผ้าออกไปแล้วนะครับเดี๋ยวถ่ายเสร็จแล้วเนี่ยก็เก็บไว้ที่เดิมนะครับส่วนกอตรงนี้เล็กๆน้อยๆนะครับกระถางสีดำๆพลาสติกเดี๋ยวใช้วิธีการ retouch จากใน Photoshop เอานะครับอันนี้ retouch ง่ายนะครับเดี๋ยวไปดูรูป final กันครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับวันนี้ผมพามาดูนะครับอีกหนึ่งวิธีนะครับในการทำงานของตัวแทนขายบ้านมือสองนะครับเป็นเป็นขั้นตอน ที่จะค่อนข้างจะละเอียดนิดนึงนะครับในการ เก็บรูปภาพนะครับ การถ่ายภาพ มันถ้าบ้านหลังไหนเนี่ยไม่มีคนอยู่แบบนี้เนี่ยถ้าเราสามารถ จัดเวลาสละเวลาเพียงเล็กน้อยนะครับ เก็บของนิดๆหน่อยๆ นะครับ เก็บใบไม้กวาดใบไม้นะครับ แล้วทำแล้วมันทำให้รูปภาพเนี่ยมันออกมาดูดีขึ้นน่ามองขึ้นเนี่ยทำไปเลยครับ คุณค่าของนายหน้าเราเนี่ยมันก็อยู่ตรงนี้เหมือนกันนะครับ เราเราไม่ได้เพียงแค่ เอ่อรับบ้านมาดูบ้านถ่ายรูปแล้วออกไปขาย ถ้าอะไรทำให้ ออกมาดีเราทำไปเถอะครับนั่นมันคือคุณค่าของเรานะครับ ถ้าวันนี้ผมขอจบคลิปด้วยรูป final ทั้งหมดเลยนะครับของบ้านหลังนี้นะครับ จากกล้องตัวนี้นะครับ แล้วก็เป็นผลงานที่ผมถ่ายเองทั้งหมดเลยนะครับ สวัสดีครับ